สาวไทยอยู่กินกับฝอที่เมืองไทยประมาณ 8 ปีแล้ว ฝรั่งอายุ 78 ปี ตอนเจอกันเขาอายุ 70 ปี ฝรั่งให้เงินใช้ตลอด 8 ปีเดือนละ 20,000 บาทไม่เคยขาด ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน แต่ฝรั่งบอกว่าเขาทำพินัยกรรมยกเงินก้อนหนึ่งไว้ให้เธอแล้ว เธอบอกว่าเธอเต็มใจอยู่แบบนี้ ไม่ได้อยู่เพราะรักแต่ว่าอยู่เพราะสงสาร ในความใจดีของฝรั่ง และอีกอย่างหนึ่งไม่ได้อยู่เพราะเงิน เธอไม่ต้องการทะเบียนสมรส เพราะว่าอยู่แบบนี้เธอมั่นใจและมั่นคง ถึงแม้ว่าในอนาคตเขาจะไม่ทำพินัยกรรมอะไรไว้ให้เธอใด ๆ ก็ตาม แต่ณเวลานี้อยู่แบบนี้ เขาดูแลเธออย่างดี ให้เงินเธอใช้ทุกเดือน พาเธอไปนู่นนี่นั่น ไปเที่ยวด้วยกันตลอด เขาใจดีมาก บางเดือนเขาก็ช่วยถ้าเงินไม่พอใช้ และเขาดูแลพ่อแม่เธอเป็นอย่างดี ถ้าครอบครัวของเธอลำบากหรือเดือดร้อน ถ้าเขาสามารถช่วยเหลือได้ เขาจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเองโดยที่เธอไม่จำเป็นต้องร้องขอเลย แบบนี้จะไม่ให้อยู่ด้วยได้อย่างไร